สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิก เอฟ ซี ร้านพิเนตรออดิโอทุกๆท่าน นะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับผม อี พี นี้ครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวสินค้านำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับคลิปนี้เป็นคลิปเช้าประจำวันอังคารที่สามนะครับผมเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมมีในส่วนของสินค้ามือสองนะครับสภาพสวยๆมารีวิวให้กับพี่ๆสมาชิกได้รับชม กันอีกทุกๆวันทุกเช้านะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจเครื่องเสียงกลางแจ้ง ก็แวะเข้ามาเลือกชมได้นะครับที่ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับตั้งอยู่บ้านม่วงครับตำบลม่วงนาอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรก็ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด และก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับ ตัวแรกนะครับผมตัวแรกจะเป็นในส่วนของเป็น mix ดิจิตอลนะครับเป็นแบรนด์ของอาร์ เอ็น เอช นะครับตัวนี้รุ่น คิว ยู สามสิบสอง นะครับตัวนี้เข้ามาหนึ่งตัวครับ พร้อม rack สภาพสวยๆนะครับพร้อม rack เลยนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ คิว ยู สามสิบสอง ใช้งานปกติทุกช่องนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับตัวนี้เผื่อท่านไหนที่สนใจครับชื่นชอบน้ำเสียงของ อาร์ เอ็น เอช นะครับ คิว ยู สามสิบสอง ก็ถือว่าเป็น mix ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นแบรนด์ของ อาร์ เอ็น เอช นะครับฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหานะครับเอาไว้ใช้งานนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับตัว อาร์ เอ็น เอช คิว ยู สามสิบสอง นะครับเข้ามาหนึ่งตัวเมื่อวานนะครับพร้อม rack นะครับผมปล่อยในราคาอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน กับอีกห้าร้อยบาทนะครับ สามหมื่นหกพัน กับอีกห้าร้อยบาทนะครับผมใช้งานปกตินะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจงานวงดนตรีใหญ่ๆนะครับงานหมอลำก็นิยมใช้เยอะนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใช้งานปกติทุกช่องเลยนะครับสำหรับท่านที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานก็ inbox โทรเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรก็ด้านหน้าเลยนะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด และก็ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตัว คิว ยู สามสิบสอง นะครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผมถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp แบรนด์ คิว เอส ซี นะครับตัวนี้สภาพใหม่ๆนะครับพร้อมกล่องครับ สภาพใหม่ๆพร้อมกล่องตัว สติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับมือหนึ่ง อยู่ประมาณ ไม่แน่ใจนะครับน่าจะป้า เก้าพัน กว่าบาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คิว เอส ซี สี่หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับหรือว่า Power Amp สี่ Channel นะครับตัวนี้ปล่อยในราคาอยู่ที่ เจ็ดพัน กับอีกห้าร้อยบาทพร้อมกล่องอุปกรณ์ครบนะครับตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับเปิดเครื่องนะครับผมตัวนี้จะเป็นหม้อแปลงนะครับ มาดูกำลังวัตต์กันบ้างนะครับตัวนี้กำลังวัตต์ของเขา แปด โอห์มจะอยู่ที่แปดร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับหรือว่า channel ละ ดอกสบายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับหรือว่า channel ละดอกนั่นเองนะครับสำหรับแปดร้อยวัตต์ต่อ channel นะครับ ในส่วนของสี่โอห์มนะครับก็ตามซีรีส์เขาเลยนะครับสี่โอห์มจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับขับชุดสี่คูณสี่นี่สบายๆนะครับหรือว่าขับเอาท่านเอาไปขับเสียงกลางนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยขับเบสหนึ่ง สองขับเบสเสียงกลางก็สาม สี่ไปนะครับใช้งานปกตินะครับสำหรับตัวนี้ผม test ดูแล้วนะครับยังไม่ผ่านการ ซ่อมมานะครับตัวนี้ใช้งานปกตินะครับโอ้ สวยงามมากนะครับตัวนี้ QSC สี่ สอง อ่า สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับสี่ Channel นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ตามซีรีส์เขาเลยนะครับ แปดร้อย วัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ที่สี่โอห์มตัวนี้ขับชุดสี่คูณสี่ได้สบายๆนะครับฝากไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับในราคาที่ เจ็ดพัน กับอีกห้าร้อย บาทนะครับผมสวยงามนะครับถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอ่า ดี โฟร์ นะครับใครที่ยังมองหา ดี โฟร์ อยู่ครับตัวนี้ตัวนี้เข้ามาหนึ่งตัวเหมือนกันนะครับสำหรับตัว ดี โฟร์ กล้องนะครับตัวนี้ เป็นซาวกองนะครับตอนนี้ราคาที่ หกพัน บาทนะครับ Alesis นะครับ ดี โฟร์ นะครับตัวนี้เดี๋ยวให้ชมด้านหลังนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าแอดลี่นะครับแอดลี่ตัวนี้เป็นของ ยู เอส เอ แท้เลยนะครับตัวนี้อยู่ที่ สองพัน อ่า สองพันห้าร้อย บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับแอดลี่นะครับเสียงสุดยอดนะครับตัวนี้ผม test แล้วเรียบร้อยเสียงดีมากนะครับแล้วก็จะเป็นตู้ พี เอส พร้อมดอกนะครับตัวนี้เป็นตู้ P ทรง พี เอส นะครับใครที่ยังมองหาตู้สิบสองนิ้วเป็นตู้บริษัทพร้อมดอกนะครับใครที่สนใจนะครับดอกตัวนี้เป็นโครงน่าจะเป็นโครงหล่อนะครับตัวนี้โครงหล่อเป็นไดไดจะเป็นสี่ห้าศูนย์ของ พี เอ นะครับด้านในนะครับผมเปิดดูแล้วนะครับขายพร้อมดอกนะครับตัวนี้ดอกน่าจะเป็นของ Soundtech โครงหล่อ Soundtech นะครับ ขายในราคาที่ใบละ สองพัน กับอีกห้าร้อย บาทไม่รวมจัดส่งนะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย บาทไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้มี เป็นเฟรมชุดแขวนให้ตัวนี้นะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าสนใจนะครับมาดูส่วนของด้านหลังของ ดี โฟร์ กันก่อนนะครับ สวยงามนะครับ หกพัน บาทนะครับ ดี โฟร์ นะครับผม อี คิว นะครับ อี คิว อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ยังไม่รวมจัดส่งนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นของ ยู เอส เอ แท้เลยนะครับ สวยงามนะครับแอดลี่นะครับแล้วจะเป็นด้านหลังของตู้ พี เอส นะครับ พี เอส ตัวนี้มีหูจับให้ด้วยนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ไม่มีผุไม่มีบวม สองพัน ห้าร้อย บาทต่อใบนะครับคู่ละ ห้าพัน บาทนะครับผมคู่ละ ห้าพัน บาทนะครับสนใจก็ inbox โทรสอบถามเข้ามาได้นะครับผมฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยละกันเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาเป็นสินค้ามือสองนะครับสภาพใหม่ๆสภาพสวยๆเข้ามาอีกหนึ่งชุดนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันแล้วขออนุญาตแจ้งในส่วนของราคาอีกครั้งนะครับ Allen and Heath นะครับ คิว ยู สามสิบสอง นะครับราคาที่ สามหมื่น หกพันห้าร้อย บาทนะครับ QSC สี่ Channel นะครับ สี่หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ตัวนี้ราคาที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของ D สี่ นะครับ D สี่ จะอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ แอดลี่นะครับ อี คิว นะครับสไลด์สองชั้นนะครับตัวนี้ จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ค่าส่งก็ตามระยะทางนะครับบวกอีกหนึ่งร้อยห้า ร้อยห้าสิบถึงสองร้อยนะครับสำหรับค่าส่งนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของตัว ตู้นะครับตู้ พี เอส นะครับตัวนี้ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับคู่ละ ห้าพัน บาทนะครับราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับค่าส่งก็ตามระยะทางนะครับ ประมาณใบละ สองร้อยนะครับสำหรับ ตู้ พี เอส นะครับผมพร้อมดอกนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้เป็นได สี่ห้าศูนย์นะครับปากเป็ดนะครับ เสียงกลางก็น่าจะเป็นของ Soundtech นะครับตามที่ผมดูด้านด้านในนะครับผมตัวนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ฝากพี่ๆสมาชิกไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับช่องโจ๊ก Channel นะครับช่องทาง Facebook ก็ พิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตรออดิโอนะครับผมสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ